า ตัวแทนติดต่อคล่อง สินค้าขายคล่อง เป็นที่เชื่อถือของคนทั่วไป อาชีพในความหมายของดาวพุธมีได้ หลายอย่างสุดแต่เจ้าคชาตาจะเลือกทำได้ผลดีทั้งนั้น นอกจากอาชีพในความหมายของดาวพุธแล้ว เจ้าชาตาจะทำอาชีพอื่นตามความหมาย เพราะดาวอังคารเองก็มีดีเช่นกัน ของดาวอังคารก็ยังได้ ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์หรือเจ้าชาตาจะทำงาน ในด้านประชาสัมพันธ์ในด้านโรงแรมก็ประสบผล ดาวเจ้าเรือนลักษ์คืออังคารอยู่ในเรือน ของดาวศุกร์และอังคารมีองศาเท่ากับศุกร์และราหู เจ้าชะตาประกอบอาชีพในด้านแฟชั่น การเสริมสวยก็ได้ผลดีเช่นเปิดร้านเสริมสวย เปิดร้าน ขายเสื้อผ้าบูติกชั้นดีย่อมให้ผลดี การประกอบอาชีพของเจ้าชะตาอาศัย ดาวมฤตยูที่มีองศาสัมพันธ์กับดาวอื่นๆ เปรียบเสมือนหนึ่งเมื่อมีองศาเท่ากันหลายดวง เสมือนหนึ่งดาวรวมกลุ่ม แม้จะไม่ได้อยู่ในราศีเดียวกัน ดาวรวมกลุ่มประการหนึ่งให้อิทธิพลแรง แก่เจ้าชะตาตามความหมายของเรือนชะตาหรือดาวที่มีองศาเท่ากันหลายดวง ก็ให้อิทธิพลแรงแก่ เจ้าชะตาเหมือนดาวกลุ่ม ฉะนั้นเมื่อมีมฤตยูสัมพันธ์กันทางด้าน องศานั้นการประกอบอาชีพการงานโดยการนำดาว มฤตยูมาผสมผสาน มฤตยูคือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน เมื่อนำเอาความ หมายนั้นมาผสมผสานกับความงามอันหมายถึง มีกิจการอย่างหนึ่งแล้วต้องพยายามขยายออกไป เรื่อยๆโดยไม่หยุดยั้ง สร้างความเจริญให้แก่เจ้า ชาต้าในอาชีพนั้น เรียกว่าเจริญขึ้นดีขึ้น หากเจ้า ชาต้าเปิดกิจการหรือมีอาชีพอย่างเดียวความหมาย ของมฤตยูก็จะแสดงผล หมายถึงเมื่อกิจการนั้นเริ่มประคองตัว ไปได้แล้วไม่ต้องรอให้ร่ำรวยควรจะขยายออกไปอีก เพื่อเป็นฐานของอันเดิมต่อไป ก็จะทำให้กิจการ ที่ทำอยู่นั้นเป็นไปอย่างราบรื่นดี หากบุคคลใดก็ตามมีดาวมฤตยูผสมหรือให้อิทธิพลแรงก็ต้องเปลี่ยนกิจการไป ตามดาวมฤตยูนั่นคือต้องมีสาขาหลายๆแห่งถ้าทำตาม ความหมายของมฤตยูได้ก็จะทำให้เจริญได้ แต่ถ้าทำงานอย่างเดียวก็จะแจ้ง เพื่อความไม่ประมาท ควรจะทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันก็จะ ทำให้ชีวิตของเจ้าชะตาประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น อาชีพของดาวศุกร์หมายถึง ของสวยงามแฟชั่นดารา เจ้าชะตาสามารถที่จะเป็นดาราหรือขึ้นเวทีได้ทุกประเภท หรือเจ้าชะตาจะมีส่วน สัมพันธ์เกี่ยวกับด้านแฟชั่นก็ได้เช่นกัน